สวัสดีทุกคนครับ ผมนายแพทย์นพเมฆ บุญประกอบ รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางระจัน อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีครับ โครงการ ดี เอ็ม Remission นะครับ มีเป้าหมาย เพื่อให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานสามารถลดยาหรือสามารถหยุดยาได้อย่างยั่งยืน โครงการ ดี เอ็ม Remission ของเรา มีเป้าหมายคือทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน สามารถมีระดับน้ำตาลกลับมาสู่ในภาวะปกติอย่างต่อเนื่อง นี่ไม่ใช่แค่การควบคุมอาหารครับ แต่เป็นการดูแลผู้ป่วยอย่างรอบด้าน ทั้งการใช้ชีวิตประจำวัน การออกกำลังกาย รวมถึงการดูแลตัวเองอย่างถูกต้อง และมีระเบียบวินัย ซึ่งทางทีมโรงพยาบาลบางระจันนั้น ได้มีการออกแบบในรูปแบบของการทำงานร่วมกับทีมสหวิชาชีพในโรงพยาบาลเข้าไปดูแลผู้ป่วย ทั้งในเรื่องความรู้ การออกแบบการใช้ชีวิตประจำวัน อาหาร หรือแม้แต่การออกกำลังกายให้ถูกต้องและเหมาะสมกับผู้ป่วยเบาหวานแต่ละบุคคล เพื่อให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานสามารถกลับมามีระดับน้ำตาลได้ปกติ หรือเรียกง่ายๆว่าหายจากโรคเบาหวานได้นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะพาไปพบกับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่สามารถกลับมามีระดับน้ำตาลที่อยู่ในระดับปกติ หรือเรียกได้ว่าหายจากโรคเบาหวานผ่านโครงการ ดี เอ็ม Remission ครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางนภาพันธ์มีเกิด เป็นเบาหวานมา สองปีแล้วค่ะ รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีจ้ะ ไม่ได้กินค่ะตอนนี้ ก็ปรับการกินอาหาร ปรับแป้งน้ำตาลให้น้อยลง ก็กินแบบกินข้าวหนึ่งทัพพี แล้วก็ ผัก ส่วนมากจะเป็นผักต้ม ส่วนของหวานก็กินบ้างแต่เล็กน้อย ไม่ไม่มากเหมือนอย่างที่ ก่อนนี้เพราะเรื่องการเครียดไม่ค่อยมี เพราะมีครอบครัว เขาคอย support เราอยู่ตลอด ดูแลเพราะอยู่กันหลายคนมีหลานมีลูกอยู่ครบ ตอนนี้กำลังปรับอยู่กับพี่ชายตัวเองอยู่เลย อ๋อ ตอนนี้ก็ได้บอกกับเขาว่า ควรปรับอาหาร ปรับแป้ง ปรับน้ำตาล ก็บอกเขาค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปทีละน้อย ไม่ต้องเยอะ เพราะบางคนเขาอดไม่ได้ แล้วเขาก็จะเครียดเยอะ มีตัวอย่างอย่างพี่ชายเนี่ยจะเครียดเยอะ บอกให้ปรับข้าวเขาบอกปรับไม่ได้ บอกเขาหิว บอกค่อยๆ ปรับไปทีละน้อย แต่เขาก็กำลังทำตามอยู่ อ๋อ ไม่ต้องตกใจเรื่องเป็นเบาหวานนี่เราถ้าเราทำได้ลด แป้งน้ำตาล การกินของเราเนี่ย เราก็ค่อนข้างจะเป็นปกติได้ง่าย อยากเชิญชวนให้ทุกคนเข้าร่วมโครงการ โรคเบาหวานดูแลสุขภาพตนเอง เชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ